สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อพรนภา ใจเที่ยงแท้นะคะ เป็นอาจารย์แผนกวิชาการบัญชีค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาสอนในรายวิชาการบัญชีตั๋วเงินค่ะ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Accounting for Bill นะคะ รหัสวิชาก็คือ สองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งศูนย์สอง นะคะจำให้ดีเลยนะคะ อันนี้เนาะ ต่อไปนะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้ก็คือ การคำนวณวันครบกำหนดและดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะอ่ะเราเริ่มกันที่ หัวข้อแรกเลยนะคะก็คือการคำนวณวันครบกำหนดของตั๋วเงินนะคะอ่ะเรามาดูความหมายกันค่ะ วันครบกำหนดใช้เงินตามตั๋วนะ จะต้องมีกำหนดวันที่แน่นอนว่าจะต้องเป็นวันที่เท่าไหร่ ซึ่งกำหนดในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนาะมาตราที่ เก้าร้อยสิบสาม ซึ่งวันถึงกำหนดเนี่ยของตั๋วเงินย่อมเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้อ่ะอาจารย์เอามาให้ดูนะคะ เราเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลย วันใดวันหนึ่งที่กำหนดไว้ในตั๋วเช่น ให้จ่ายเงินวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ เราก็ต้องจ่ายในวันนี้เลย อ่ะข้อที่สอง เมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้ นับแต่วันที่ลงในตั๋วนั้น เช่น ให้จ่ายเงินเมื่อครบกำหนด หกสิบ วัน นับแต่วันที่ออกตั๋ว ข้อสาม วันที่เมื่อทวงถามหรือเมื่อได้เห็น เช่น ระบุว่าให้จ่ายเงินเมื่อทวงถามหรือผู้จ่ายได้เห็น สี่ วันที่เมื่อสิ้นระยะเวลาอันกำหนดไว้ นับแต่ได้เห็น เช่น ให้จ่ายเงินภายใน สามสิบ วัน นับแต่ได้เห็นตั๋ว อ่าดังนั้นนะคะ การกำหนดวันครบกำหนดของตั๋วเงินเนี่ย ก็อาจจะกำหนดเป็นวัน เดือน หรือปีก็ได้นะคะ อ่า เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย อ่ะ ก็คือถ้าตั๋วเงินเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาเป็นวัน ให้เริ่มนับวันถัดจากวันที่ลงในตั๋ว หรือวันออกตั๋ว หรือวันรับรอง ไม่นับวันที่ในตั๋วหรือวันออกตั๋วหรือวันรับรองนะคะ ดูให้ดีๆเนาะ โจทย์แต่ละข้อเขาก็จะกำหนดมาเลยนะว่า ตั๋วลงวันที่เท่าไหร่ มีวันรับรองตั๋วไหมนะคะ อ่า เราลองมาเข้าโจทย์แรกเลยนะคะ ที่อาจารย์เอามาเนาะ โจทย์แรกก็คือ ตั๋วเงินลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม กำหนด หกสิบ วัน ให้คำนวณหาวันครบกำหนดของตั๋วเงิน เราก็จะตั้งต้นด้วยการวิธีการคำนวณเนาะ อ่า วิธีการคำนวณ เราต้องดูวันที่ลงในตั๋วก่อนเนาะเขาลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมใช่ไหมคะ เราเนี่ยต้องนำเดือนมาใส่ก่อน ก็คือมกราคม มกราคมเนี่ยเต็มเดือนมี สามสิบเอ็ด วันใช่ไหมคะ เราก็ใส่ สามสิบเอ็ด วันไปก่อน แล้วก็เอาวันที่ที่ลงในตั๋วเนาะมาลบนะคะ ก็คือ สามสิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด เนาะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบ วัน อ่ะ มกราหมดไปแล้วเนาะ มกราหมดไปเนี่ยเราเพิ่งได้ ยี่สิบ วันเอง เราก็จะไปเดือนต่อไปเลยเนาะ ก็คือเดือนกุมภาพันธ์ อ่ะ กุมภาพันธ์เนี่ยในทางการคำนวณเนาะ หรือในทางธุรกิจเนี่ยเขาจะตีให้เป็น ยี่สิบแปด วันเลยนะคะ ไม่มี ยี่สิบเก้า เนาะ เป็น ยี่สิบแปด วันนะคะ อ่ะ กุมภาเนี่ยมี ยี่สิบแปด วัน เราลองคิดก่อนเนาะว่าถ้า ยี่สิบแปด เนี่ยบวกของเดิมก็คือ ยี่สิบ วันเนาะ ก็จะได้ สี่สิบแปด อ่ะ ยังไม่ครบ หกสิบ วันเนาะ เราก็ใส่ไปทั้งเดือนเลยค่ะ ก็คือ ยี่สิบแปด วันเนาะ อ่ะ มกราหมดไป กุมภาหมดไป ต่อไปนะคะก็คือมีนาคม อ่ะ มีนาคมจำให้มั่นเนาะ ลงท้ายด้วยคมมี สามสิบเอ็ด ลงท้ายด้วยยนต์มี สามสิบ วันเนาะ อ่ะ อันนี้เนาะ มีนาคมเนี่ยเขามี สามสิบเอ็ด วัน ถ้าเราเอา สามสิบเอ็ด วันเนี่ยไปบวกกับ สี่สิบแปด ที่เรามีก่อนหน้านี้มันก็จะเกิน หกสิบ วันเนาะ เราก็ลองคำนวณดูว่า หกสิบ วันเนี่ยลบไป สี่สิบแปด เนี่ยจะเหลือกี่วันเนาะ อาจารย์ลบลงมาแล้วก็จะเหลือ สิบสอง วัน เราก็ใส่ลงไปเลย สิบสอง วัน เราก็รวมผลลัพธ์ลงมาเนาะว่ากี่วัน อ่ะ ตึงตึงตึงได้ หกสิบ วันแล้วเนาะ ก็ใส่ไปเลย หกสิบ วัน เราก็มาสรุปเนาะก็คือวันครบกำหนดของตั๋วเงินคือวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ เขาก็บอกเลยเนาะว่าเป็นการคำนวณหาวันครบกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือวันที่นะคะ เราต้องตอบวันที่เนาะ อ่ะ เราลองดูโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ อ่ะ โจทย์ข้อนี้นะ ลองฟังไปพร้อมๆอาจารย์เลยก็คือ ตั๋วเงินลงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม กำหนด สี่สิบ วัน นับจากวันรับรองตั๋ว อ่า มีวงเล็บเนาะว่ารับรองตั๋ววันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเนาะ เราก็ตั้งต้นด้วยวิธีการคำนวณ ข้อนี้เนี่ยเขามีวันรับรองตั๋วเพิ่มเข้ามาเนาะ อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าถ้าข้อไหนเนี่ยมีวันรับรองตั๋วเนาะ ให้เราใช้วันรับรองตั๋วเนี่ยมาคำนวณเลยเนาะ อ่า ข้อนี้เขารับรองตั๋ววันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม เราก็เอาเดือนมาใส่ก่อนเลยก็คือพฤษภาคมเนาะ พฤษภาคมเนี่ยลงท้ายด้วยคมมี สามสิบเอ็ด วันเนาะ เราก็ใส่ลงไปเลย สามสิบเอ็ด อ่า วันที่รับรองตั๋วก็คือวันที่ สามสิบ ใช่ไหม วันที่ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เราก็เอา สามสิบเอ็ด เนี่ยลบ ยี่สิบ เลยเนาะ ก็เท่ากับ สิบเอ็ด วัน อ่ะจากสี่สิบวันเนี่ยเราได้มาแล้วเนาะสิบเอ็ดวันมันก็จะเหลืออีกยี่สิบเก้าวันเราลองดูสิข้อต่อไปเนี่ยเดือนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเดือนอะไรพฤษภาแล้วก็มิถุนายนอ่ะมิถุนายนเนี่ยเต็มเดือนเขามีสามสิบวันใช่ไหมคะแต่เนี่ยเราขาดอีกแค่ยี่สิบเก้าวันเราก็ใช้แค่ยี่สิบเก้าวันเนาะอ่ะเราก็ใส่ไปยี่สิบเก้าวันแล้วก็รวมลงมาเนี่ยสี่สิบวันเหมือนไหมคะเหมือนที่โจทย์กำหนดไหมโจทย์กำหนดสี่สิบวันเนาะเราได้สี่สิบวันครบแล้วเราก็มาสรุปเนาะว่าวันครบกำหนดของตั๋วเงินเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะคะมิถุนายนเนาะ อ่าอันนี้ในส่วนของ การหาวันครบกำหนดเนาะที่เป็นวันนะคะอ่ะเราลองมาดูต่อไปต่อไปเนี่ยก็คือถ้าตั๋วเงินเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาเป็นเดือนนะข้อนี้เป็นเดือนแล้ว วันที่ครบกำหนดเนี่ยก็คือวันที่เดียวกับ วันที่ในตั๋วเลยนะคะหรือว่าวันที่เดียวกันกับวันรับรองเนาะจำง่ายๆก็คือวันที่ชนวันที่เนาะวันที่ชนวันที่ เว้นแต่วันที่ในเดือนที่ครบกำหนดเนี่ยไม่มีวันที่นั้นเนาะให้ถือวันสุดท้ายของเดือนนั้นน่ะเป็นวันครบกำหนดแล้วนับจำนวนเดือนตามที่ระบุไว้ในตั๋ว อ่าเรามาดูเนาะตัวอย่างเนาะปกติเนี่ยถ้าเราเจอโจทย์เนี่ยเขาจะมาให้สองตารางแรกมาเนาะเขาจะให้วันที่ออกตั๋ว เนาะแล้วก็กำหนดระยะเวลาเนาะเขาจะให้เราหาวันครบกำหนดเนาะอย่างเช่นนะคะอ่ะเขาให้มาว่าออกตั๋วเนี่ยสามสิบเอ็ดมกราคมมีกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือน อันนี้จะพิเศษเนาะถ้าครบหนึ่งเดือนเนี่ยวันที่ชนวันที่ใช่ไหมคะแต่ถ้ามกราเนี่ยครบหนึ่งเดือนเนี่ยมันคือกุมภาเนาะซึ่งกุมภาเนี่ยมันไม่มีวันที่สามสิบเอ็ดเราจะใช้วันสุดท้ายของเดือนนะคะก็คือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เนาะสามสิบเอ็ดมกราเนี่ยครบหนึ่งเดือนก็คือยี่สิบแปดกุมภานะคะใช้วันสุดท้ายของเดือนนั้นนะไม่เอาวันที่หนึ่งวันที่สองมีนาเข้ามานะคะอ่ะเราดูอีกข้อนึง ตั๋วเนี่ยออกวันที่สิบสี่กุมภามีกำหนดสองเดือนเห็นไหมคะวันที่เนี่ย ชนวันที่เราใส่สิบสี่ไปได้เลยกุมภานับไปอีกสองเดือนกุมภาแล้วก็อะไรคะมีนาคม แล้วก็เมษายนเนาะเราก็ใส่ไปเลยค่ะสิบสี่กุมภาเนี่ยครบรอบสองเดือนก็คือสิบสี่เมษายนเนาะอ่ะยี่สิบแปดกุมภาพันธ์มีกำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือน เราก็ได้วันที่แล้วก็คือวันที่ยี่สิบแปดแน่ๆเราก็นับต่อไปอีกหนึ่งเดือนกุมภาแล้วก็มีนาคมเนาะอ่ะเราก็ใส่ไปเลยค่ะยี่สิบแปดกุมภากำหนดระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือยี่สิบแปดมีนาคมเนาะ อ่ะอันนี้อันนี้ก็เพิ่มเร็วเพิ่มเลเวลเข้ามาเนาะยี่สิบสามเมษายนสามเดือนเนาะมีกำหนดเวลาสามเดือนนับจากวันรับรองตั๋ว วันรับรองตั๋วคือวันที่ยี่สิบสี่เมษายนอาจารย์ได้บอกไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะว่าถ้าเมื่อข้อไหนเนี่ยมีวันรับรองเนาะให้ใช้วันที่ที่เขารับรองตั๋วนะคะก็คือใช้วันที่ยี่สิบสี่เมษายนเนาะ อ่ะเราก็ใส่ได้เลยว่าวันครบกำหนดเนี่ยมันคือยี่สิบสี่แน่ๆแต่เดือนเนี่ยเราก็นับต่อเนาะเมษาแล้วก็พฤษภามิถุนากรกฎาใช่ไหมคะสามเดือนเนาะก็ใส่ไปยี่สิบสี่ เมษาเนาะครบกำหนดสามเดือนเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบสี่กรกฎาคมอ่ะอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งอ่ะสิบเอ็ดสิงหา มีกำหนดเนาะสี่เดือนเราต้องใส่ไปเลยก็คือวันที่สิบเอ็ดแน่ๆเดือนเนี่ยสิงหานับเป็นสี่เดือนเนาะสิงหาแล้วก็กันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเนาะเราก็จะได้ อ่ะสิบเอ็ดสิงหามีกำหนดระยะเวลาสี่เดือนก็คือวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะอันนี้คือในส่วนของเดือนเนาะเดือนก็คือวันที่ชนวันที่นะคะ อ่ะเราดูโจทย์กันบ้างเนาะ อาจารย์ให้โจทย์ว่าตั๋วเงินลงวันที่สิบเอ็ดมกราคมกำหนดหนึ่งเดือนคำนวณหาวันครบกำหนดของตั๋วเงินเนาะ หนูก็ตั้งต้นด้วยวิธีการคำนวณเนาะหนูก็นำลงมาเลยลูกสิบมกราคมอ่าแล้วก็ตืดๆไปหนึ่งเดือนวันที่ชนวันที่ใช่ไหมคะวันที่คือวันที่สิบแน่ๆหนึ่งเดือนมกราแล้วก็กุมภาเนาะก็ใส่ไป เราก็มาสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าวันครบกำหนดของตั๋วเงินก็คือวันที่สิบกุมภาพันธ์เนาะ อ่ะอีกข้อนึง อีกข้อนึงอ่ะตั๋วเงินลงวันที่ยี่สิบแปดมกราคมกำหนดสามเดือนคำนวณหาวันครบกำหนดของตั๋วเงินเนาะตั้งต้นเลยเราก็ต้องเขียนวิธีการคำนวณเนาะเราจะได้รู้เนาะว่าเราคำนวณนะคะก็คือตั้งต้นตามโจทย์เลยยี่สิบแปดมกรา เนาะแล้วก็อ่ะใส่ไว้หนึ่งเดือนก็เป็นยี่สิบแปดกุมภาอ่ะเดือนที่สองก็จะเป็นยี่สิบแปดมีนาอ่ะครบสามเดือนเนี่ยก็จะเป็นยี่สิบแปดเมษาเนาะเห็นไหมวันที่มันจะเหมือนกันเลยมันจะเปลี่ยนที่เดือนเนาะจำง่ายๆก็คือวันที่ชนวันที่นะคะนั่นคือการหาวันครบกำหนดของแบบเดือนเนาะอ่ะแล้วก็มาสรุปนะคะว่าวันครบกำหนดของตั๋วเงินเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบแปดเมษายนแค่นั้นเองเนาะอ่ะเราลองดูอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าตั๋วเงินเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาเป็นปีข้อนี้เป็นปีแล้วนะวันที่ครบกำหนดเนี่ยของตั๋วก็คือวันที่และเดือนเดียวกันกับที่ระบุไว้ในตั๋ว หรือวันที่และเดือนเดียวกันที่รับรอง แล้วนับจำนวนปีให้ครบตามกำหนดที่ระบุไว้ในตั๋วนะคะ ดูให้ดีๆนะ อันนี้นะกำหนดระยะเวลาเป็นปี ก็คือวันที่และเดือนเดียวกันกับที่ระบุเลยจะเปลี่ยนตรงแค่ปีเนาะอ่ะเราลองดูตัวอย่างที่อาจารย์ยกมานะคะ วันที่ออกตั๋วเนี่ยก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกำหนดระยะเวลา หนึ่ง ปี เราได้แน่ๆเลยก็คือมันต้องเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมแหละ แต่เราต้องนับให้ครบ หนึ่ง ปี จากเมื่อกี้เนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะ หนึ่ง ปีก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ เราก็จะได้ว่าวันที่ออกตั๋วเนี่ยก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เนาะ มีกำหนดระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยจะคือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะ คือวันครบกำหนดนะคะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งจะเป็นวันรับรองตั๋วเนาะ ตั๋วเนี่ยเขาลงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะ สามปีนับจากวันรับรอง รับรองเนี่ยก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนาะ อ่า เราอ่ะก็เอาสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะว่า ยี่สิบสี่ เมษายน เราก็นับไป สาม ปีจาก สองพันห้าร้อยหกสิบ นับไป สาม ปีก็จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ ใช้วันรับรองนะคะ ตรงนี้เราจะพลาดกันเยอะเนาะ เราต้องดูให้ดีนะคะว่ามีวันรับรองไหม ถ้ามีวันรับรองให้ใช้วันรับรองนะคะ ในการคำนวณในการคิดเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะง่ายๆสั้นๆนะคะสำหรับการคำนวณหาปีเนาะ อ่ะ เรามาหัวข้อที่สองแล้ว อ่า ก็คือการคำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะ เราจะมาดูความหมายกันก่อน อ่า ก็คือการชำระหนี้ด้วยตั๋วเงินเนี่ยอาจกำหนดให้คิดดอกเบี้ยจากจำนวนเงินในตั๋วเงินก็ได้ โดยระบุอัตราดอกเบี้ยไว้ในตั๋วเงินเนาะ ซึ่งเงินจากกำหนดเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละต่อปีนะคะ จำให้ดีนะ เป็นดอกเบี้ยร้อยละต่อปี และเมื่อตั๋วเนี่ยถึงกำหนดผู้จ่ายเงินต้องจ่ายจำนวนเงิน พร้อม พร้อมตั๋วแล้วก็พร้อมทั้งดอกเบี้ยเนาะตามระยะเวลาที่กำหนดของตั๋วเงินนะคะ เนี่ยอันนี้นะคะก็จะมีสูตรที่หนูต้องจำเนาะเป็นสูตรหากินเลย เราจะใช้ในบทต่อๆไปด้วยนะคะ โจทย์เนี้ยก็คือ สูตรนี้นะคะก็คือสูตรสำหรับการคำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะ อ่ะก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วอ่ะแล้วก็คูณอัตราดอกเบี้ยตั๋วนะคะจำให้มั่นเลยนะ อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะต้องไปพร้อมกันไปพร้อมๆกันเนาะก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยตั๋วเนาะจำให้มั่นเนาะเพราะว่าสูตรเนี้ยเราต้องใช้ตลอดเลยเนาะ อ่ะ อันนี้จะเป็นการคำนวณเนาะมันก็จะอาจจะมีตัวเลขค่อนข้างเยอะ เราสามารถใช้เครื่องคิดเลขเนาะในการคำนวณได้นะคะ เครื่องคิดเลขเนาะอาจารย์อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะ ในการหาคำตอบเนาะเพราะว่าช่วยลดระยะเวลาในการคิดเนาะแล้วก็บางโจทย์เนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเราก็สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้นะคะอ่ะ เราเริ่มกันที่ ข้อแรกเลย เขาบอกว่าถ้าตั๋วเงินเนี่ยกำหนดระยะเป็นวันนะ เป็นวันคำนวณดอกเบี้ยตั๋วตามกำหนดระยะเวลา โดยแปลงวันเทียบส่วนให้มีระยะเวลาเป็นปีนะ ซึ่งใช้เกณฑ์ทั่วไปคือ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือเพื่อสะดวกเนี่ยในการคำนวณเนาะอาจใช้ปีทางธุรกิจก็คือ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบ วันเนาะ ถ้าหนูเจอโจทย์เนี่ย โจทย์เขาก็จะให้มาเลยเนาะว่าข้อนี้กำหนดว่า หนึ่ง ปีมีกี่วันเนาะ แต่ถ้าเขาไม่ให้อ่ะส่วนมากก็คือจะใช้ปีทางธุรกิจเนาะก็คือ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบ วันเนาะเพื่อสะดวกในการคำนวณนะคะอ่ะเรามาดูตัวอย่างแรกที่อาจารย์นำมาเนาะ ตั๋วเงินจำนวน สามหมื่น บาท ลงวันที่ สิบ มีนาคมกำหนด หกสิบ วันเนาะดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ให้คำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงินนะโดยกำหนดว่า หนึ่ง ปีเนี่ยมี สามร้อยหกสิบห้า วันอ่ะอาจารย์ก็จะให้เราตั้งต้นด้วยเนาะว่าคือวิธีการคำนวณเนี่ยก็จะใส่สูตรลงไปก่อน สูตรแบบเมื่อกี้จำได้ไหมคะอ่ะถ้าจำไม่ได้เราลองมาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบเนาะสูตรก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋ว คูณระยะเวลาของตั๋ว คูณอัตราดอกเบี้ยตั๋วนะคะเราใส่ลงไปเลยเนาะแล้วเราก็ค่อยๆแทนค่าตามโจทย์ไปเนาะ สิ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะเราก็ยกลงมาเลยว่าสิ่งนี้คือเราต้องหา อ่ะแล้วก็เท่ากับจำนวนเงินในตั๋วเขาบอกว่า ตั๋วเงินจำนวน สามหมื่น บาทเนาะเราก็นำลงมาใส่เลยคูณระยะเวลาของตั๋วก็คือเขากำหนดมา หกสิบ วันเนาะเราก็ใส่ หกสิบ หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า เนาะเพราะว่าข้อนี้เขากำหนดมาแล้วว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยนะคะก็คือ สิบ หารด้วยร้อยเนาะ เราเมื่อเราจะได้เครื่องคิดเลขเนาะเราก็อาคำนวณลงมานะคะเราก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะอันนี้ยัง basic basic เนาะคำนวณหาดอกเบี้ยตั๋วเงินอ่าและอันนี้โจทย์เขาก็มีให้เนาะว่า หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วันนะอ่า อ่าเราดูสไลด์ต่อไป อ่าเมื่อกี้เป็นวันแล้วอันนี้จะเป็นเดือน ถ้าตั๋วเงินกำหนดระยะเวลาเป็นเดือนให้คำนวณดอกเบี้ยเป็นเดือนโดยใช้เกณฑ์นะคะโดยใช้เกณฑ์หนึ่งปีมี สิบสอง เดือนเนาะหนึ่งปีมี สิบสอง เดือนนะคะเขาจะใช้เกณฑ์นะคะเกณฑ์เป็นปีเนาะอ่าเรามาดูตัวอย่างค่ะ ตั๋วเงินจำนวน สองหมื่น บาทลงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนด สอง เดือนดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีให้คำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงิน อ่ะเราก็ตั้งต้นโดยวิธีการคำนวณคำนวณเนาะแล้วก็ใส่สูตรลงไปเลยก็คือ พร้อมกันดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วแล้วก็คูณอัตราดอกเบี้ยตั๋วนะคะ จะเป็นคูณทั้งหมดเนาะอ่ะเรามาเข้า อันนี้กันนะคะก็คือถ้าตั๋วเงินเนี่ยกำหนดระยะเวลาเป็นวันคำนวณดอกเบี้ยตั๋วตามกำหนดระยะเวลาโดยแปลงวันเทียบส่วนให้มีระยะเวลาเป็นปี ซึ่งใช้เกณฑ์ทั่วไปคือ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือเพื่อสะดวกในการคำนวณอาจใช้ปีทางธุรกิจเนาะก็คือ หนึ่ง ปีมี สามร้อยหกสิบ วัน อ่ะถ้าเราเจอเนี่ยโจทย์เนาะเขาก็จะให้มาเลยเนาะว่าข้อนี้หนึ่งปีมีกี่วันเนาะเราลองดูโจทย์ที่อาจารย์กำหนดมานะคะก็คือตั๋วเงินจำนวน สามหมื่น บาทลงวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนด หกสิบ วัน ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีให้คำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะเราก็ใส่วิธีการคำนวณใส่สูตรจำสูตรได้ไหมเอ่ยอ่าลองพูดพร้อมกันเนาะก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยตั๋วนะคะอ่ะสิ่งที่เราต้องหาก็คือดอกเบี้ยตั๋วเนาะเราก็ลากเขาลงมาก่อนเลยเนาะใส่ไว้เป็นสมการแล้วก็เท่ากับจำนวนเงินในตั๋วก็คือ สามหมื่น บาทคูณระยะเวลานะคะเขาก็แบบมาหกสิบวัน แล้วโจทย์ข้อนี้เขาให้หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันเนาะเราก็เอามาหารเนาะหกสิบหารด้วยสามร้อยหกสิบห้าคูณดอกเบี้ยตั๋วนะคะก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะใช้สิบหารด้วยร้อยเนาะเราใช้เครื่องคิดเลขกดลงมานะคะเราก็จะได้เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งห้า นะคะอันนี้เราหาเป็นจำนวนเนาะไม่ได้หาเป็นวันแล้ว อันนี้หาเป็นจำนวนอ่ะเราลองดู ต่อไปอ่าถ้าตั๋วเงินเนี่ยมีกำหนดระยะเวลาเป็นเดือนอ่าข้อนี้เป็นเดือนแล้วนะให้คำนวณดอกเบี้ยเป็นเดือนโดยใช้เกณฑ์หนึ่งปีมีสิบสองเดือนนะคะโดยส่วนมากจะใช้เกณฑ์เนาะเกณฑ์หนึ่งปีนะคะก็ดูไปว่าเป็นวันหรือว่าเป็นเดือน ถ้าเป็นเดือนเนี่ยจะหนึ่งปีมีสิบสองเดือนเนาะอ่าเราลองเข้าโจทย์กันค่ะก็คือตั๋วเงินจำนวน สองหมื่น บาทลงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนาะกำหนดสองเดือนดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีให้คำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงิน อ่าเราก็ใส่วิธีการคำนวณใส่สูตร ก็สูตรเนาะจำได้ไหมก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยตั๋วนะคะจะเป็นคูณทั้งหมดเนาะสิ่งที่เราต้องหาเราก็ใส่สมการมาก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะก็จะเท่ากับเงินในตั๋วก็คือ สองหมื่น คูณด้วยระยะเวลาเนาะอันนี้เขากำหนดมาเป็นเดือนก็จะสองหารด้วยสิบสองนะคะก็คูณด้วย ดอกเบี้ยนะคะก็คือสิบหารด้วยร้อยเนาะเราจะใช้เครื่องคิดเลขคำนวณลงมาเนาะก็จะเท่ากับ สามสิบสามจุด สามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม นะคะ อันนี้คือจำนวนที่เราหานะคะ ข้อนี้เราหาจำนวนนะ หาเป็นตัวเลขไม่ได้หาเป็นวันที่นะคะ ดูให้ดีเนาะ อ่ะ อ่า อ่า ถ้าตั๋วเงินเนี่ยกำหนดระยะเป็นปี ก็ให้คำนวณเป็นปีเลยเนาะ อันนี้จะสั้นๆเลยนะคะ อ่ะ เรามาเข้าตัวอย่างนะคะ ก็คือตั๋วเงินจำนวน สามหมื่น บาท กำหนด หนึ่ง ปี ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ให้คำนวณดอกเบี้ยตั๋วเงิน อ่า วิธีการคำนวณเนาะ เราก็ใส่สูตรสเต็ปเดิมเลย ดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋ว คูณระยะเวลาของตั๋ว คูณอัตราดอกเบี้ยตั๋วนะคะ อ่า เราก็ใส่สิ่งที่ต้องหาไว้ก่อนก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะ ก็เท่ากับเงินในตั๋วก็คือ สามหมื่น คูณด้วยหนึ่งนะคะ ถ้าเขากำหนดกี่ปีเราก็ใส่ไปเนาะ เป็นหนึ่งเป็นสอง แต่โจทย์ข้อนี้เขาเป็นหนึ่งเราก็ใส่หนึ่งเนาะ แล้วก็คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือ สิบ หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ อาจารย์คำนวณลงมาแล้วเนาะ ก็จะเท่ากับ สามพัน นะคะ นี่ก็คือคำตอบเนาะ อ่ะ อาจารย์มีแบบฝึกหัดให้เราลองทำด้วยเนาะ ทำพร้อมอาจารย์นะคะ อาจารย์มีเจ็ดข้อ แต่อาจารย์จะเลือกทำแค่สามข้อนะ ทำไปพร้อมๆพวกเรานะคะ อ่ะ ข้อโจทย์เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อาจารย์ให้เติมช่องว่างลงใน เติมคำตอบลงในช่องว่างเนาะ โดยให้มีหนึ่งปีเนี่ยเท่ากับสามร้อยหกสิบวัน แต่เราต้องไปแยกคำนวณคิดข้างนอกเนาะ อ่ะ อาจารย์ก็จะยกตัวอย่างข้อแรก อ่ะ อาจารย์จะทำข้อสอง ข้อสองเนาะ วันที่ออกตั๋วเนี่ยคือวันที่สิบ กำหนดระยะเวลา สามสิบ วัน อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จำนวนเงินในตั๋วเนี่ยไม่รู้ก็คือสิ่งที่เราต้องหาและหนึ่ง อ่ะ วันครบกำหนดเราไม่รู้เราต้องหาและสอง แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบห้า เนาะ ข้อนี้เราต้องหาสองคำตอบนะคะ เราต้องหาสองคำตอบเนาะ อ่ะ ข้อแรกก็คือจำนวนเงินในตั๋วเนาะ เราก็จำได้ไหม เราต้องใช้สูตรเนาะ สูตรก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยเนาะ อะไรที่เรารู้เนี่ยเราก็ใส่ตัวเลขลงไปเลย ดอกเบี้ยตั๋วเงินเนี่ยเรารู้แล้วเนาะว่า เจ็ดสิบห้า เราก็ใส่ลงไปเลย เท่ากับจำนวนเงินในตั๋วเรายังไม่รู้เราก็ใส่ question mark ไว้เนาะ แล้วก็คูณกับระยะเวลาที่เรารู้แล้วนะก็คือ สามสิบ หารด้วย สามร้อยหกสิบ เนาะ แล้วก็คูณด้วย สิบ หารด้วย หนึ่งร้อย เนาะ อันนี้จะมีการย้ายข้างย้ายฝั่งเนาะ เราก็ย้ายจำนวนเงินในตั๋วที่เราหาเนี่ยไปสั่งไปฝั่งซ้ายเนาะ แล้วก็ย้าย เจ็ดสิบห้า มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เราก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษด้วยนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า คูณด้วย สามร้อยหกสิบ หาร สามสิบ คูณด้วยร้อยหารด้วยสิบนะคะ เราก็จะได้จำนวนเงินในตั๋วก็คือ เก้าพัน บาทเนาะ อ่ะ อีกข้อหนึ่งที่เราต้องหาก็คือวันครบกำหนด อ่า ลองดู วิธีการคำนวณเนาะ เราก็ต้องเอาวันที่ที่เขากำหนดมาก่อนก็คือ สิบ กุมภาใช่ไหมคะ เราก็เอาเดือนมาใส่ก่อน กุมภา กุมภามี ยี่สิบแปด วันเนาะ เราก็เอา ยี่สิบแปด มาลบด้วย สิบ นะคะ ก็คือวันที่ออกตั๋วเนาะ เราก็จะได้ สิบแปด วัน กุมภาแล้วเนี่ยเพิ่งได้ สิบแปด วันเอง วันครบกำหนดเนี่ย มีต้อง สามสิบ วันเนาะ เราก็ต้องใส่เดือนต่อไปก็คือ มีนาคม มีนาคมเนี่ยเราขาดอีก สิบสอง วันเนาะ เราก็ใส่ไป สิบสอง วัน รวมก็จะได้ สามสิบ วันนะคะ แล้วก็มาสรุปเนาะก็คือว่าวันที่ครบกำหนดเนี่ยก็คือวันที่ สิบสอง มีนาคมเนาะ เราก็จะได้แล้วว่าจำนวนเงินในตั๋วข้อนี้ก็คือ เก้าพัน อ่านี่ก็คือวิธีการคำนวณนะคะ ก็คือข้อที่สองเนาะ ก็คือคำนวณวันครบกำหนดเนาะ อ่ะ เรามาโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้เราจะต้องหาก็คือวันที่ในตั๋วเนาะ แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการคำนวณเนาะ วันครบกำหนดก่อน โจทย์เข้ามาก็คือ สามสิบเอ็ด สิบเอ็ด มีนาคมเนาะ เราต้องย้อนไป สอง เดือนนะคะ เพราะว่าเขากำหนดมา สอง เดือน อ่ะ มีนาย้อนไป สอง เดือนเนี่ยก็คือมกราเนาะ วันที่เนี่ยเราได้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าการกำหนดเป็นเดือนเนี่ยก็คือวันที่ชนวันที่เนาะ เราก็ใส่ สามสิบเอ็ด ไป แล้วก็เดือนมกราคมเนาะ เพราะว่ามีกำหนด สอง เดือน อ่ะ เรามาโจทย์อีกข้อนึง หาดอกเบี้ยเนาะ อ่ะ เราก็ใส่วิธีการคำนวณ แล้วก็ใส่สูตร ก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋ว คูณระยะเวลาของตั๋ว คูณอัตราดอกเบี้ยเนาะ สิ่งที่เราต้องหาก็คือดอกเบี้ยเนาะ เราก็ใส่ question mark ไว้ก็ได้ หรือว่าเราจะใส่ดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วนะคะ ก็คือ หมื่นสองพัน เนาะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คูณด้วยกำหนดนะคะ ก็คือระยะเวลาเนาะ ก็คือ สอง หารด้วย สิบสอง นะคะ อันนี้เป็นเดือนนะ เป็นเดือนเราก็จะใช้ สิบสอง นะคะ แล้วก็คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยเนาะ ก็คือ สิบสอง หารด้วยร้อยนะคะ เราคิดมาแล้วเนาะ ก็จะได้ดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นะคะ อ่า มาโจทย์อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้ว อ่า ข้อนี้นะคะ เราต้องหากำหนดเวลาเนาะ แล้วก็ดอกเบี้ยของตั๋วนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยวิธีการคำนวณเนาะ อันนี้เขากำหนดมาเมษาเนาะ ครบกำหนดเนี่ย สามสิบ พฤษภาเนาะ เราก็ไล่มา เมษายนลงท้ายด้วยยนก็คือ สามสิบ วันเนาะ เราต้องลบด้วย สิบห้า ก็คือ สิบห้า เหลือ สิบห้า เนาะ แล้วก็พฤษภาคมเนี่ย ก็คือวันที่ สามสิบ เนาะ ก็บวกเข้าไปจะเป็น สี่สิบห้า เนาะ เราก็จะได้กำหนดเวลาเนาะ ก็คือ สี่สิบห้า วัน อีกข้อหนึ่งที่เราต้องหาก็คือ ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะเราก็ใส่สูตรเหมือนเดิมเลยจำสูตรได้ไหมเอ่ยสูตรก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยเนาะเราก็ใส่ question mark หรือว่าดอกเบี้ยตั๋วเงินไว้ก็ได้เนาะแล้วก็เท่ากับจำนวนเงินก็คือ สามหมื่น บาท คูณด้วยกำหนดเวลาเนาะก็คือ สี่สิบห้า ที่เราหาไปเมื่อคู่เมื่อสักครู่นี้เนาะหารด้วย สามร้อยหกสิบ นะคะ อันนี้เป็นปีเนาะอันนี้เป็นวันอันนี้เป็นวันเนาะหนึ่งปีเท่ากับ สามร้อยหกสิบ วันนะคะ โจทย์ให้มาแล้วเนาะคูณด้วย สิบ หารด้วยร้อยเนาะเราก็จะได้คำตอบก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะข้อหนึ่งเนี่ยหาสองคำตอบนะคะอ่ะเป็นไงกันบ้างคะวันนี้ที่เราเรียนกันไปก็คือ การคำนวณวันครบกำหนดและดอกเบี้ยตั๋วเงินเนาะ อาจารย์ก็ให้หนูจำไว้เนาะคะว่าการคำนวณเนี่ยมันจะมีวันเดือนปีเนาะจำให้มั่นเลยวันเดือนปีแล้วก็สูตรที่เราต้องจำก็คือดอกเบี้ยตั๋วเงินเท่ากับจำนวนเงินในตั๋วคูณระยะเวลาของตั๋วคูณอัตราดอกเบี้ยของตั๋วเนาะหนูค่อยๆจำเขียนบ่อยๆหนูก็จะจำได้เนาะวันนี้อาจารย์ก็เอาไว้แค่นี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่คาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ